สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 23 เพราะคาถาของจินนี่ทำให้แม่มดน้อยมองเห็นมารดาของเด็ก มารดาของเด็กหน้าตาซีดเผือด เดินแกมวิ่งวนเวียน ตกใจหาลูกน้อย ตอนพลัดหลงต่างตกใจทั้งแม่และเด็กต่างวิ่งไปคนละทาง เด็กเองตอนแรกซน วิ่งเล่น แม่เลือกของ พอหันมาอีกครั้ง เด็กวัย4 ขวบก็หายตัวไปแล้ว ทางนู้นค่ะ จินนี่ชี้ไปทางแผนกเด็กอ่อน จำหน่ายขวดนม ผ้าอ้อม พาไปเลย อิดตัดสินใจช้อนตัวเด็กน้อย เด็กหญิงร้อง แม่ เด็กหญิงร้องเรียกหาแม่ตลอดเวลา พี่จะพาไปหาคุณแม่ สาวน้อยจินนี่วิ่งนำอิด คนเป็นแม่ได้ยินเสียงร้องของลูก ลูก อิดส่งลูกให้กับอ้อมแขนของแม่ ผู้เป็นแม่ดีใจจนน้ำตาไหล อุ้มกอดลูกแนบอก โอ้ โอ้ อย่าร้องไห้นะลูก อย่าร้องไห้ เด็กพออยู่ในอ้อมกอดมารดาก็หยุดร้องไห้ แม่ที่ได้ลูกกลับคืน ละล่ำละลักบอกกับอีด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นอะไรครับ ดูแลแกดีๆหน่อย ขอบคุณนะคะ กล่าวครั้งสุดท้ายก่อนพาเด็กน้อยจากไป อิดภูมิใจกล่าวกับจินนี่ ครั้งนี้ต้องยกความดีให้เธอ หล่อนอมยิ้ม จินนี่ใช้คาถานะคะ ชายหนุ่มยิ้มแห้งๆ ฉันเป็นคนโลเล พูดอย่างทำอย่าง ปากห้ามเธอใช้คาถา แต่ก็บังคับให้เธอใช้ เพราะเจ้านายเป็นห่วงเด็ก อิดรู้สึกอึดอัด กึ่งละอาย ในเวลาปัจจุบันทันด่วน ความเป็นห่วงเด็กที่พลัดหลงกับมารดา เขาจึงตัดสินใจรวดเร็วเกินไป จริงๆแล้วยังมีทางออกอีกหลายทาง เช่น พาเด็กไปส่งที่แผนกประชาสัมพันธ์ แจ้งให้มารดามารับตัวไป แน่ล่ะ มารดาย่อมยังอยู่ในห้าง และอาจไปแผนกประชาสัมพันธ์ เพื่อแจ้งลูกหายก็ได้ นี่เป็นวิธีปกติที่ควรทำที่สุด ใช้คาถาควรเป็นวิธีสุดท้าย อารามตกใจ เขาให้จินนี่ร่ายเวทมนต์ รวดเร็วทันใจ พอเห็นแม่เด็กร้องไห้ดีใจ นับว่าเป็นการทำความดี โดยไม่ต้องประกาศให้โลกรู้ สรุปแล้วใช้คาถาเพื่อประโยชน์ก็ตกลง อิดบอก ค่ะ แต่ต้องประโยชน์เพื่อคนอื่น ไม่ใช่ตนเอง เขาเตือน ค่ะ อิดกับจินนี่เดินไปที่จอดรถ เธอยิ้มอะไร เขาสังเกตหญิงสาวหน้าตาเบิกบาน ยิ้มตลอดทาง ยิ้มที่เป็นครั้งแรกที่จินนี่ใช้คาถาแล้วเจ้านายไม่ดุ ฉันถือว่าเราช่วยเด็ก ให้แม่ลูกพบกันเร็วขึ้น ค่ะ จินนี่ได้คะแนนความดีเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ คะแนนความดีอะไร เป็นแม่มดต้องทำดีค่ะ ถ้าเราทำชั่ว เวทมนต์จะค่อยๆเสื่อม เมื่อทำความดี คะแนนความดีเพิ่มความดี สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้นะคะ อิดแย้งสาวน้อย ทำความดีโดยใช้คาถา โอเค มันก็เรียกว่าความดีแล้วนะ แต่ไม่เต็มร้อย ถ้าทำดีโดยไม่ใช้คาถา ถึงเป็นความดีเต็มร้อย สาวน้อยเบ้ปาก โลกของจินนี่มีแต่คาถา แต่ตอนนี้เธอเป็นคน ค่ะ ต่อไปนี้จินนี่จะทำดีแบบไม่ใช้คาถา ครอบครัวของอิดสมาชิกมักอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ช่วงบ่าย ดารุณีทำอาหารว่าง ข้าวเหนียวเปียกลำไย แล้วตักสี่ถ้วย สำหรับอิด พง จินนี่ และตัวเอง ดารุณียิ้มแย้มแจ่มใส กล่าวกับพี่ชาย ตั้งแต่จินนี่มาอยู่บ้านเรา นี่รู้สึกอะไรอะไรมันราบรื่นชอบกล ขายประกันก็ขายได้คล่อง ง่าย ไม่เหนื่อยแรง ครอบครัวเราคึกคักขึ้น เมื่อก่อนมี3คน ตอนนี้มี4 อบอุ่นจังเลยค่ะ เธอก็ไม่เหนื่อย จินนี่ช่วยดูแลจัดการภายในบ้าน เธอชอบตรงนี้ใช่ไหม อิดรู้ทัน ดารุณีหัวเราะ ปกติหล่อนเป็นคนร่าเริงอยู่แล้ว เช่นเดียวกับจินนี่จึงเข้ากันได้ โธ่ พี่อิด เห็นนี่เป็นคนขี้เกียจ อย่างน้อยเธอก็สบายขึ้นเยอะ นี่ช่วยจินนี่ทำงานบ้านนะคะ อย่างข้าวเหนียวเปียกลำไยวันนี้ นี่ก็เป็นคนทำ พงกล่าวแทรกกับพี่ชาย สนับสนุนคำพูดของพี่สาว ฮะ พงเห็นด้วยอีกหนึ่งเสียง พงชอบพี่จินนี่ เธอสอนพงทำการบ้าน ช่วยติววิชายากๆ เลข ภาษาอังกฤษ พงสอบได้ที่หนึ่งแน่ๆเลยฮะ สาวน้อยในตะเกียงแก้วรับคำชม หน้าบาน อิดมองจินนี่ เป็นไง อยู่ไม่นานแต่ชนะใจทุกคนเลยนะ ยังไม่ทุกคนค่ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่แค่นี้ เจ้านายไงคะ ฉัน คุณนีกับน้องพงเทใจให้จินนี่หมดเลย ขาดเจ้านาย เจ้านายเทใจให้จินนี่หรือเปล่าคะ ต้องยกหัวใจให้จินนี่ จินนี่จึงจะถือว่าชนะใจทุกคน อิดฟังแล้วทำหน้าเจือนๆ จินนี่ใช้คำพูดไม่ถูกต้องนัก ยกหัวใจให้จินนี่ นั่นหมายถึงความรัก แม่มดจะเข้าใจหรือเปล่า คำบางคำก็อาจทำให้สื่อความหมายผิด ดารุณีหัวเราะเบาๆ จินนี่งง ถามชายหนุ่ม เอ๊ะ ทำไมคะ ดารุณีตอบแทนพี่ชาย แหม จินนี่ คิดจะกำหัวใจของพี่อิดเชียวหรือ หัวใจของพี่อิดยกให้เฉพาะสาวคนรักเท่านั้น จินนี่ยกมือปิดปาก อุ๊ย หมายความว่าเจ้านายจะให้หัวใจจินนี่ไม่ได้ พี่อิดมอบความรักให้พี่นันหมดแล้ว สาวน้อยในตะเกียงแก้วทำหน้าเหลอหลา หรือคะ จินนี่ก็เข้าใจนะ อิดรักกับนันทวดี ส่วนหล่อน ยายบอกว่าชีวิตหล่อนเป็นของเขา หล่อนจึงผูกพันตั้งแต่แรก หล่อนมีชีวิตเพื่อเขา ลึกๆ หล่อนหวงแหนเจ้านาย ยายไม่อธิบายให้ชัดเจน ชีวิตหล่อนเป็นของอิด แล้วทำไมชีวิตชายหนุ่มไม่เป็นของหล่อนบ้าง ในเมื่อหล่อนมาเพื่อปกป้องดูแลคุ้มครอง ดวงอุ้มชูเกื้อกูลกันและกัน แฟนพี่อิดอาจจะไม่ใช่พี่นันก็ได้นะฮะ พงเป็นตัวแทนแทรกเสมอ เงียบกริบ ดารุณีตีแขนน้องชาย พูดอะไรระวังปากบ้าง หันไปมองพี่ชาย อย่าไปฟังพงพูดเลยค่ะ อนาคต พี่ชายยิ้มมุมปาก อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ เลย7 วันแล้วฮะ พงนับ จะ10แล้วด้วย พง พี่สาวปรามอีกครั้ง เธอเป็นเด็กเป็นเล็กอย่าพูดมาก พงไม่พูดมาก แต่พี่จินนี่ต้องอยู่ที่นี่นะฮะ ถ้าเจ้านายไม่ไล่ จินนี่ตอบ ดารุณีเดาใจพี่ชายไม่ถูก พี่ชายต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วล่ะ จินนี่กับนันทวดี คนหนึ่งเพิ่งรู้จัก รักแบบน้อง กับอีกคน คนรัก คนแรก นิสัยไปกันได้ คนหลังมักขัดแย้ง แตกต่างกันทางความคิด พี่อิดมีเหตุมีผล แต่พี่นันใช้อารมณ์ ครั้งนี้พี่นันเอาจริงแน่ หากยังเห็นพี่ชายใจเย็น ไม่จัดการอะไรกับจินนี่ ตัวดารุณีเองก็ชอบจินนี่มากกว่านันทวดี แฟนหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่น้องสาวที่น่ารักอย่างจินนี่ หายาก ยากมาก มาก พี่อิดไม่ไล่จินนี่หรอก ดารุณีกล่าว พี่เขามีเหตุผล แต่คุณนัน พูดได้แค่นี้ล่ะ ได้ยินเสียงแตรรถ ดารุณีสะดุ้ง พี่นันมา วันนี้จะเป็นวันโลกแตกหรือเปล่าฮะ พงถามลอยๆ แล้วแกล้งหยิบหนังสือขึ้นท่อง พงอ่านหนังสือนะฮะ ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน ใจจริงอยากรู้อยากเห็น อยากได้ยิน จึงคว้าหนังสือแล้วไปหลบมุมดูเหตุการณ์ นี่กลับขึ้นห้องนะคะ ดารุณีบอกกับพี่ชาย เช่นเดียวกับจินนี่ กล่าวว่า จินนี่ไปล้างจานในครัวดีกว่าค่ะ ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น อิดบอกขรึมๆ ทั้งที่เมื่อกี้ยังคุยกันยิ้มยิ้มอยู่เลย พอคนรักมา เขาก็เครียดทันที ไม่ต้องหลบไปไหน อิดเน้น เธอสองคนเป็นน้องของพี่ จินนี่ปลื้มใจ นันทวดีใจร้อน บีบแตรรถหลายครั้ง เสียงดังลั่น น่ารำคาญ เดี๋ยวจินนี่ไปเปิดประตูให้นะคะ สาวน้อยในตะเกียงแก้วอาสา แต่ถูกดารุณีห้าม นี่ไปเอง เป็นแบบนี้ทุกครั้ง นันทวดีต้องเอารถเข้ามาจอดในบ้าน ไม่ชอบจอดรถหน้าบ้าน รถคันหรูแล่นเข้ามา สาวสวยก้าวฉับลงจากรถ ปิดประตูดังปัง หล่อนให้เวลาคนรักนานพอสมควร สำหรับการจัดการกับน้องสาวข้างกองขยะ น่าจะเป็นข่าวดี น่าจะทำตามที่หล่อนต้องการ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย หล่อนจะชวนอิดไปดินเนอร์ในค่ำคืนนี้ จะยอมลืมข้อขุ่นเคืองหมางใจกับเขา นันทวดีถือว่าจะเริ่มต้นใหม่กับความรัก เพราะที่ผ่านมาค่อนข้างติดขัด กระท่อนกระแท่น มีปัญหากันเสมอ ก้าวเข้าห้องรับแขก เห็นอิดเป็นคนแรก กวาดตามอง สบตากับจินนี่ ดารุณีวิ่งตามเข้ามา ดวงตานันทวดีวาววับ ใจเต้นแรง ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไม ทำไมยังไม่จัดการ เสมือนน้ำในกาเริ่มเดือด ปะทุ ใบหน้าแปรเปลี่ยน เห็นจินนี่ยิ่งกว่าเห็นศัตรู สาวสวยกอดอก ถามเสียงเย็นชา มันอะไรกันคะ คุณนัน อิดสูดลมหายใจลึกๆ เชิญนั่งก่อน กระแทกตัวลงบนเก้าอี้โซฟา ตอบนันทันที คุณอิด ตอบ ออกคำสั่งราวกับอยู่ในบริษัท ราวกับเขาเป็นลูกน้อง ใจเย็นหน่อยสิ ใจเย็นๆ นันทวดีแวดทันที เย็นอะไร คุณเย็นของคุณอยู่คนเดียว นันไม่เย็นด้วย นันต้องการคำอธิบาย จินนี่ยังไม่ไป คุณอาจมีเหตุผลความล่าช้า หรือยังต้องการเวลาเพิ่ม ทั้งห้วน ทั้งบีบบังคับกดดัน สำหรับนันทวดีเป็นเรื่องธรรมดา หล่อนชินกับคำพูดแสดงความเป็นเจ้านาย โดยไม่แคร์ว่าอิดอยู่ในฐานะใดก็ตาม หากคนได้ยินย่อมไม่ค่อยพอใจ ดารุณีมองหน้าพี่ชาย เพราะฐานะที่แตกต่างกันมาก นันทวดีน่าจะให้เกียรติพี่ชายบ้าง จินนี่เองก็สงสาร ถ้านันทวดีอ่อนหวานน่ารัก อิดคงรักตายเลย อิดเยือกเย็นเสมอ จินนี่เป็นเด็กในบ้านผม อย่าเอาเด็กในบ้านผมไปวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของเรา หล่อนเบิกตากว้าง คุณกล้าใช้คำว่าวุ่นวายกับนัน จินนี่ทำอะไรผิดครับ นันไม่ชอบ ไม่ถูกชะตา สวยเกินไป หน้าหวานเกินไป เด่นเกินไป เกินหน้าเกินตา นันทวดีไม่ชอบ ชายหนุ่มโบกมือ คุณไม่ได้มาบ้านผมบ่อยๆหรอก นานๆจะพบจินนี่สักครั้ง แต่ใจนั้นมันรู้ รู้ว่าเธออยู่บ้านคุณ หันไปทางจินนี่ สาวน้อยในตะเกียงแก้วตาแป๋ว รับฟังอย่างสงบ ไม่พูดสักคำ เพราะทราบว่าอิดกำลังตอบโต้เพื่อหล่อน เจ้านายเมตตาหล่อน หล่อนก็พอใจแล้ว นันทวดีจะกินเลือดกินเนื้อจินนี่ เด็กผู้หญิงคนเดียวสำคัญกว่าตน เด็กสาวจากกองขยะ นันทวดีไม่ยอมเด็ดขาด ดูสิ หน้าตาแชล่มแช่มช้อย ลูกผสมหน้าฝรั่ง ดูสิ แววตาท้าทายเหลือเกิน เด็กของผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น หล่อนกำมือแน่น แน่ใจนะว่าเป็นคำตอบของคุณ ครับ คุณกล้า คุณต้องมีเหตุผล เด็กคนนี้สำคัญกว่าความรักของเรา ไม่ใช่ครับ มันคนละประเด็น ผู้ชายมากมายนั้นไม่เลือก นันเลือกจะรักคุณ ทั้งที่คุณไม่มีอะไรเทียบกับนันได้ แล้วคุณก็ตอบแทนนันแบบนี้ ตอบแทนด้วยการเห็นจินนี่สำคัญกว่า ชายหนุ่มโคลงศีรษะ คุณไล่จินนี่ ก็เท่ากับบอกให้ผมไล่ดารุณีหรือพงออกจากบ้าน ไม่เหมือน นันทวดีเถียง นี่กับพงเป็นน้องแท้ๆของคุณ นันรู้อะไรควรไม่ควร แต่จินนี่ไม่ใช่ จินนี่เข้ากับนีและพงได้ พวกเขารักกันเหมือนพี่น้อง รวมทั้งคุณด้วย ครับ คุณรักแบบพี่น้อง หรือรักแบบหนุ่มสาว หล่อนแสยะปาก ตาวาว สวยขนาดนี้ บางทีหัวใจอาจเผลอได้ เหลวไหลใหญ่แล้ว คุณนัน ทำเป็นเสียงเข้ม อย่าพูดเหลวไหล นันไม่ยอมคุณหรอก หล่อนโพร่ง งั้นเราเลิกกัน เลิกกัน คำขาดคำสุดท้าย เอาสิ ง้องอนหล่อนสิ ก่อนที่หล่อนจะสะบัดหน้าออกไปจากบ้านนี้ และไม่เหยียบเข้ามาอีก โอกาสสุดท้าย ถ้าเขาขอร้องและยอมรับผิด ว่าไงคะ เราเลิกกัน นันทวดีย้ำ จบบทที่ 23